โส ผมว่าแผนงบเนี้ยยังไม่โอเค
ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวผมช่วยปรับงบให้เราใช้งบได้เร็วขึ้นโดยไม่ผิดกฎได้ครับท่าน
แล้วกรรมการคนอื่นบนบอร์ดเนี่ยเขาจะมีปัญหาไหม
เรื่องนั้น ไม่เป็นปัญหาครับท่านสบายมากครับ
มีอะไรบ้างไหมที่คนอย่างโสเนี่ยทำไม่ได้ อ้าว ท่านรองนั่งก่อนสิครับ
ท่านปลัดทำแบบนี้ทำไมครับ
คุณพูดเรื่องอะไรอะ
ท่านถอดวาระของผมออกไปทำไม
เรื่องนั้นนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรนี่นะผมเห็นว่าเอกสารประกอบการเบิกงบนั้นน่ะมันยังมีปัญหาอยู่ผมก็กะไว้ว่าจะเชิญท่านรองเนี่ยมาพูดคุยปรึกษาแล้วก็หาทางแก้ไขกันนะ
แต่โครงการนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับเพราะทีมงานต่างๆเนี่ยเขาก็เตรียมการไปหมดแล้ว
นั่นน่ะสิผมก็สงสัยว่าทำไมมันต้องเร่งด่วนในเมื่อเอกสารมันยังมีปัญหาอยู่ โสเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูเรื่องงบ และเป็นคนที่วางแผนได้เก่งด้วย ถ้าท่านรองอยากจะให้โสไปช่วยดูตัวเลขเพื่อให้มันเป็นจริงมากกว่านี้เนี่ยผมให้ยืมตัว
เก็บคนของท่านไปเลยครับ ผมมีคนของผมละ
เดี๋ยวก่อนครับ ที่ผมวงแดงๆเอาไว้เนี่ยตรงไหนที่มันมีปัญหาช่วยดูและแก้ไขให้ด้วยนะ
เฉลี่ยเก่งนะคุณเนี่ย
ผมทำตามหน้าที่ครับท่านขอตัวนะครับ
ถึงว่าตำแหน่งถึงได้ขึ้นพรวดๆแบบนี้ สายของผมรายงานมาว่า คุณน่ะนะ ที่เป็นคนไปรื้อเอกสารโครงการของผมขึ้นมาตรวจสอบ
ผมทำตามนโยบายของท่านปลัดครับ ท่านเน้นการทำงานที่ถูกต้องแล้วก็โปร่งใส
อย่าคิดว่ามีท่านปลัดคอยยกหางอยู่แล้วจะกลางทำอะไรที่ไหนก็ได้นะสุรวาน พ่อหมารับใช้เนี่ย ยังไงมันก็เป็นหมาอยู่วันยังค่ำ แล้วถ้าผมมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ย ผมบอกผมไว้เลยนะ หมาตัวไหนที่มันเคยขวางผมไว้เนี่ย ผมไม่เอามันไว้แน่
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการ อยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้